กินข้าวแล้วแล้วนะครับเนาะ ยายเนาะ แล้วบัดนี้อันเบ็ดผมก็ซื้อมาให้แล้ว ก็แยกย้ายกันไปนะครับ ยายไปทางอันโคกผักติ้ว พี่ก็ไปทางไอ้หลังบ้านพ่อกำนัน แม่นี่อยู่ก็ซื้อถ่าครัวปลาอยู่บ้านนะครับเด้อ เดี๋ยวผมก็แจกจ่าย ไฟฉายมียังแม่ ยังบ่มี เดี๋ยวไปเอากับผู้ใหญ่นะครับเนี่ย พี่มีไฟฉายเนาะ อย่าลืมเอาบักจกบักจอบไปนำนะครับ เผื่อมันมีงู มีงูสับให้ผมพร้อม เผื่อมันเป็นงูเห่างูสิงหยังนะครับ เอาไปก่อนครับ เอาไปก่อน เอาไปก่อน แจกจ่ายกันเลยนะครับ อันเหยื่อมีแล้วนะครับ เหยื่อ เหยื่อเป็นหยังแม่ ขี้เดียน ไอเห็นเพื่อนเอาเป็นเขียด เขียดนี่กินดีครับผม แม่เอาหยัง แม่ใส่หยัง เป็นกุ้งฝอยเนาะแม่เนาะ ไอ้คุณพ่อลุงพ่อใหญ่ใส่หยังครับ ใส่เดือน พี่ใส่หยัง ฮวก ฮวกคืออยู่ ฮวกกับอันเขียดนี่น่าสนใจ เขียดอีโม่น่าสนใจ คืนนี้เป็นตาได้ปลาค่ออยู่ครับ คอยมันหมานะครับ คอยมันหมานะครับ ครับ ขอบคุณหลายครับ ครับผม